สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanikarn Wayunit วันนี้จะมานำเสนอเรื่องศาสนาอิสลามค่ะ
ความเป็นมาของศาสนาอิสลาม ประวัติศาสนาอิสลาม เริ่มขึ้นเมื่อ ค.ศ. 632 จากชุมชนมุสลิมที่นบีมูฮัมมัดตั้งขึ้น ในคาบสมุทรอาหรับ ในศตวรรษต่อมา มีการเผยแพร่ศาสนาอิสลามไปอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในจักรวรรดิกาลิฟรอชิดีน ช่วงราชวงศ์อุมัยยะห์ ที่ศาสนาอิสลามแพร่ไปถึงทวีปยุโรปตอนใต้ หลายร้อยปีต่อมา มีราชวงศ์มุสลิมปกครองหลายประเทศทั่วโลก ได้แก่ ราชวงศ์อับบาซียะห์ เป็นต้น ศาสดาของศาสนาอิสลาม คือ นบีมูฮัมมัด พระองค์ทรงเป็นชาวอาหรับ ประสูติที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย เป็นบุตรของนายอับดุลเลาะห์และนางอามีนะห์ พระองค์ทรงประกาศศาสนาเป็นเวลา 23 ปี พระองค์สิ้นพระชนม์เมื่ออายุ 63 ปี คัมภีร์ของศาสนาอิสลาม คือ อัลกุรอาน บ้างเรียกว่า โกราน เป็นคัมภีร์ในศาสนาอิสลาม ชาวมุสลิมเชื่อว่าเป็นพระวจนะของอัลเลาะห์ที่ประทานผ่านทางเทวทูตญิบรีลมาสู่นบีมูฮัมมัด คำว่ากุรอาน มาจากรากศัพท์ในภาษาอาหรับ แปลว่า การอ่าน หรืออาขยาน หลักธรรมของศาสนาอิสลาม หลักธรรมสำคัญ 1. ศรัทธาในพระเจ้า 2. ศรัทธาในเทวทูต 3. ศรัทธาในคัมภีร์ 4. ศรัทธาในศาสนทูต 5. ศรัทธาในวันสิ้นโลก 6. ศรัทธาในลิขิตของพระเจ้า
พิธีกรรมของศาสนาอิสลาม 1. พิธีกรรมในพิธีสุนัต 2. พิธีกรรมการปฏิญาณตนเป็นมุสลิม 3. พิธีละหมาด 4. พิธีถือศีลอด 5. พิธีจ่ายซะกาต 6. พิธีฮัจญ์
ศาสนสถานของศาสนาอิสลาม คือ มัสยิด หรือสุเหร่า เป็นศาสนสถานของชาวมุสลิมในแต่ละชุมชน จะสร้างมัสยิดขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา เช่น มัสยิดอัลฮารอม